เราก็ยังคงมีโอกาสได้กล่าวคำถวายกระทงก็ถือว่าได้ขอขมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระแม่คงคาด้วยนะครับ
ครับเนี่ย มีแต่ซ่องกาแฟ ฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ สำหรับที่ห้วยสุครีนี้ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่ากระทงที่พวกเราทั้งหมดได้ลอยลงสู่ห้วยสุครีนั้นจะไม่ไหลออกไปนอกทะเลอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราจะมีเขื่อนกั้นอยู่นะคะเป็นฝายเป็นฝายน้ำค่ะกั้นเอาไว้อยู่นะคะ กระทงทุกกระทงในวันนี้จะไหลไปอยู่ตรงสะพานนะคะของวัดวิเศษ
ครับ
นะคะตรงนั้นแหละค่ะ
บริเวณปลายสายน้ำห้วยสุขีก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเลก็จะมีฝายตรงนี้ครับที่จะช่วยกั้นไม่ให้กระทงเนี่ยไหลลงสู่ แม่น้ำนะครับหรือว่าทะเลบางพระนั่นเองนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะจัดการกับกระทงหลังจากที่เสร็จงานในพิธีลอยกระทงแล้วด้วย
นี่หยัง ตอนเราปอกตอนก็ดาว
นะครับ
ใช่ค่ะนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สวยงามมาก
เอาวะ เอาแม่เอาแม่เอาแม่ โอ้
และในโอกาสเฉลิมฉลองเตรียมมือถือให้พร้อมเราจะมีพลุด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพลุสวยๆด้วยนะครับ อ่า เป็นอีกปีหนึ่งที่เราทุกคน ได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมภายในพิธีเปิดในครั้งนี้ว่าปีนี้เราจัดงานยิ่งใหญ่นะครับสำหรับลอยกระทงห้วยสุกี้สายน้ำสุกี้ครับสืบสานที่บางพระนะครับ โอ้
โอกาสนะการ
พลุที่สำคัญ
เทศกาลนานาชาติไม่เป็นไรวันนี้เทศบาลบางพระจัดเต็มนะคะ
ครับ โอ้โห สวยงามนะครับ
หมดยัง